โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม CookieRun Tower of Adventure นะครับในคลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับในส่วนตัวของความสามารถนะครับในเกมแล้วก็มาดู mechanic ของเกมเนี่ยที่จากการเล่นมาแล้วเนี่ยหรือว่าใครที่เคยเล่นทดสอบรอบ 1 รอบ 2 มาเนี่ยจะรู้ว่าเกม CookieRun Tower เนี่ยสายฟรีกับสายเติมเนี่ยมันจะมีความต่างกันก็จริงในเรื่องของดาวตัวละคร ดาว artifact อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่สายเติมไม่สามารถมีได้เหมือนสายฟรีเลยนะครับคือดวง ไม่ใช่แค่ดวงเรื่องเปิดกาชานะอย่างเช่นเมื่อวานผมเปิดกาชาไป260ใบบวกกับเพชรอีก 18,000 แม่งเอ้ยมึงดูเปิดไปจนจะครบการันตียังไม่ได้ตัวละครมันเลยไปหลุดตัวอื่นแทนไปหลุดตัวอื่นไม่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูครับ เมื่อวานผมมี2ดาวอยู่แล้วใช่ไหมก็ยังเป็น2ดาวเหมือนเดิมแต่แค่เพิ่มการ์ดมา1การ์ดดีนะยังได้แต่ว่าไม่ได้ได้ตรงตู้ rate มันนะไปได้จากตรงอื่นนะครับตัวเนี้ย ผมมีแค่เดิมตัวนี้นะครับแม่งการ์ด4ดาว <laughs> 4ดาวอ่ะนะครับไอ้นี่ล่อไป3ดาวแล้ว แล้วก็มันคือดวงในการเปิดกาชาเนี่ยมันก็มีอยู่ทุกเกมนั่นแหละใช่ไหมที่แบบมันขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยแต่อีกสิ่งหนึ่งที่มันค่อนข้างชัดเจนแล้วการันตีได้ว่าไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมเนี่ยมันสามารถเล่นเหมือนกันได้แต่มันใช้ดวงมากๆคืออะไรคือระบบ raid บอสครับ raid บอสเนี่ยมันจะเปลี่ยนบอสทุกๆ7วันใช่ไหมนะครับแล้วก็วันหนึ่งเราลงได้5ครั้งบวกกับเราสามารถซื้อเพิ่มได้อีก5ครั้ง แล้วการลง dungeon ถ้าเราลง dungeon แรกพลัง 1,000 นะครับเราจะมีโอกาสได้ของสูงสุดคือระดับสีม่วง epic นะลงระดับ2พลัง 6,000 เราจะมีโอกาสได้ของ super epic หรือระดับสีแดงระดับสีแดงเนี่ยผมคิดว่าเป็นเซต item ของชุดนะครับหมวกแล้วก็รองเท้าที่ดีที่สุดแล้วนะครับและระดับ3พลัง 12,000 จะมีโอกาสออก item ระดับ unique ที่เป็นอุปกรณ์สายโจมตีของตัวละครนั้นๆและถ้าใครดวงแย่เผลอๆเล่นไปครึ่งปี1ปีคุณก็ไม่ได้ของตันเพราะว่ามันสุ่ม มาบางคนแม่งก็โชคดีเกินนะครับอย่างที่เมื่อวานเนี่ยผมเล่นไปเนี่ยผมได้ของสีแดง1ชิ้นแต่ว่าเป็นสายธาตุดินเห็นไหม ดวงมีนะบุญมีแต่กำบังนะครับเป็นได้ของสีแดงแต่ไม่ใช่สายที่ตัวเองต้องการก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นของเขาอ่ะทุกคนลงได้วันละ10ครั้งเท่ากันหมดแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะดวงมีเท่ากันหมดเข้าใจไหมอย่างเช่นผมอ่ะได้ของสีแดงมาใช่ไหม ได้ของสีแดงมานะครับ แต่ของสีแดงอ่ะมันเป็นแบบความเสียหายธาตุดินอ่ะธาตุดินตัวเก่งๆในปัจจุบันคือมีแต่ตัวของทุเรียน ซึ่งทุเรียนการ์ดผมก็ไม่มีตัวละครก็ยังไม่ได้ใช้ ก็เรียกได้ว่าหมดไปและอย่างที่บอกคือถ้าใส่ครบ3เซตอ่ะ มันจะได้เอฟเฟกต์พิเศษมาด้วย แล้วก็การอัพดาวอย่างที่บอกไม่ใช่ว่าดวงอยู่ๆคุณดวงเฮ้ยได้ของ unique ว่ะ แต่คุณต้องอัพดาวด้วยนะ อย่างเช่นไอเทมพวกนี้นะครับถ้าเราอัพดาวเนี่ย จากตอนแรกเนี่ย1ดาวกลายเป็น2ดาวเนี่ยจะเพิ่ม status จากพลังชีวิต 12% กลายเป็น 13.5% ซึ่งการอัพดาวเนี่ยจะไม่บวกเอฟเฟกตัวนี้นะ เอฟเฟกพื้นฐานตัวนี้จะเป็นการอัพเลเวลแต่ว่าการอัพดาวเนี่ยจะบวกเอฟเฟกของความเสียหายตัวของความสามารถเฉพาะ ถ้าเราไปดูในตัวของตรงนี้นะครับที่เป็นสมุดภาพเนี่ย มันจะมีตัวของไอเทมระดับตั้งแต่สี ตัวของน้ำตาล common นะครับ อันนี้use common ใช่ไหมสีเขียวเนาะแล้วก็มีระดับ rare สีฟ้านะครับ ระดับ epic นะครับ สีม่วงนะครับ ระดับ super epic สีแดง แล้วก็สุดท้ายคือ unique นะครับ unique คือสีทอง ซึ่ง ถ้าเรามาดูนะครับ ผมมองว่าช่วงแรกๆอ่ะถ้าใครเล่นสายไหน อย่างเช่นผมเล่นเข้าไลน์ใช่ไหมต้องการอัตราคิไอเทมสีม่วงตัวนี้ดีสุดแล้ว เพราะว่ามันบวกอัตราคิแล้วก็พลังโจมตีใช่ไหมถ้าเราอัพดาวสูงสุดครับ อัตราคิเป็น 18% แต่ว่าถ้าเราอัพจนถึงเลเวล 60 เนี่ยพลังโจมตีจะขึ้นมาเป็น 44%แต่ว่าไอเทมระดับ super epic คือมีแค่ 3 เซตเท่านั้น คือมันจะมีหมวกเสื้อแล้วก็กางเกงไม่มีอาวุธ อาวุธเนี่ยจะมาอีกทีหนึ่งคือ unique เลยถ้าเป็นเข้าลายเนี่ยจะเป็นตัวนี้อัพสูงสุดเนี่ยจากตอนแรกความเสียหายสุดท้ายอยู่ที่ประมาณ 20%ใช่ไหมแล้วถ้าเราอัพเต็มเนี่ยความเสียหายก็จะมาเป็น 52% กับความเสียหายสุดท้าย 30% เพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมบอกสำหรับผมนะ ผมว่าผมใช้ไอเทมสีม่วงไปก่อน แต่ว่าเรื่องของชุดเซตเนี่ย จำเป็นมากๆนะครับ เรื่องของชุดเซตจำเป็นมากๆ เพราะฉะนั้นดวงในการได้มาแล้วไม่เท่าไหร่ได้ซ้ำแม่งจำเป็นมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆเลย แนะนำว่าช่วงแรกอัพไอเทมสีม่วงที่ตรงสายเราไปก่อน ผมขาดแค่ตัวนี้ ถ้าผมได้ตัวนี้มาผมก็จะเล่น หรือว่าไอตัวชุดเซตบางเซตเนี่ยนะครับที่มันตรงตามเซตของเราเลย อย่างเช่นบางอันแบบเฮ้ยเป็นสาย cri นะครับเป็นสายลดความเสียหาย เป็นสายบวกพลังโจมตีเนี่ยเราก็เล่นไปก็ได้นะ นะครับเนี่ยความเสียหายอัตราคี 30% เนี่ยนะครับเราก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันตรงสายเราเล่นไปก่อนได้ซ้ำไม่ซ้ำก็ค่อยว่ากัน แต่อย่างที่บอกบางคนดวงดีบางคนดวงแย่อันเนี้ยคือเป็นคอนเทนต์ end game จริงๆที่ผมมองว่า แม่งใช้ดวงชิบหายเลยนะครับมันใช้ดวงของจริงอ่ะ หลักๆจะประมาณนี้ละกันเพราะฉะนั้นใครดวงดีได้ไอเทม unique มาแล้วนะครับเอามาแชร์หน่อยแต่ผมอ่ะได้ไอเทมระดับ super epic แล้วแต่ว่าเป็นบวก damage ธาตุดินโอ้โหแบบไม่ได้ใช้เลยนะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ